Levi's 501 Made in ศรีลังกา W36 L30 ป้าย Red Tab สกรีน Levi's นะครับ ก็จะสกรีน Levi's ทั้งสองหน้านะฮะยุคหลังมาก็จะสกรีนทั้งสองหน้านะฮะจะเป็นงานผ้าด้านนะครับ ลายเส้นด้ายวิ่งแนวตั้งสวยๆเลยนะฮะ จะเป็นงานผ้าด้านผมถ่ายอยู่กับแสงธรรมชาตินะฮะดูงานปลายขานะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจกางเกงตัวนี้นะฮะติดต่อ 096 151 9525 นะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าอยู่นะครับ มาดูงานด้านหน้ากันนะครับ ขนาดตามป้าย W36 L34 รหัส 105 ขนาดวัดจริง L37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 9 นิ้ว Made in ศรีลังการาคา 1,200 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามพูดคุยตามราคาที่แจ้งได้เลยนะฮะ 096 151 9525 ทางร้านเรานะครับ ขายของมาก็ยาวนานนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะ จะไม่มีงานซิปนะครับลูกค้า ส่วนกระดุมเนี่ยจะมากี่เม็ดเนี่ยนะครับ แล้วแต่โรงงานผู้ผลิตเลยฮะ เอาแน่ๆเลยว่า หนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดไซส์แล้วก็ 2 ก็คือว่าขึ้นอยู่กับมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตนั่นเองนะครับ ว่าจะใส่มากี่เม็ดนะฮะ1เม็ดบนมีแน่นอนครับ แต่ส่วนเม็ดข้างล่างนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เป็นผ้าด้านนะฮะสวยๆเราถ้าผ้าด้านเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าเราจะเห็นลายเส้นด้ายขึ้นชัดๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวขวางอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะเห็นเส้นด้ายแบบชัดเจนนะฮะจะแตกต่างจากผ้าเนื้อทรายนะฮะ ถ้าผ้าเนื้อทรายนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดทรายนะฮะ ผ้าละเอียดยิบนะฮะผ้าเนื้อทรายครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ กางเกงตัวนี้ผมทวนขนาดไซส์อีกทีนะครับ ขนาดตามป้าย W36 L30 L34 นะครับ รหัส 105 วัดจริง L37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 9 นิ้ว Made in ศรีลังกา ราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะฮะ สวยๆ เข้มๆนะฮะ เข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ นี่คือมาตรฐานกางเกงจากทางร้านของเรานะฮะนำมาให้ลูกค้า เลือกชมนะฮะเพื่อตัดสินใจที่จะซื้อ อีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ